สามชั้นเบรคแตก อันนี้แดกแป้งหรือแดกหมูครับชูรส เฮ้ยโอ้โหไอ้ฉันเอ้ยโอ้โหไม่อร่อยได้ไงวะมันไม่กระเด็นแล้วมันก็จะกรอบปั๊บ สุดยอดครับสูตรจาก TikTok ใช้ได้เลยผ่านเลยสูตรนี้โอ้โหแล้วมันเหมาะกับแก้มเย็นๆนะไม่ใช่เหล้าเบียร์ไม่ใช่ สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO ครับผม วันนี้แบบทำกันเร็วๆไหมกับแก้มเลยอะกับแก้มแล้วก็ไปกินเหล้าเลยพอแล้วพอกันทีกับห้องครัวนี้ ร้อนจริงๆแม่งเมษานี่แม่งของจริงนะ
อืม
คือแบบว่าเผาจริงอะเขาเรียกอะไม่ได้เผาหลอกอะคือแบบโอ้โห ตายตายตายอย่างนี้ตายเลยวันนี้มาทำเห็นใน TikTok สามชั้นเบรคแตกมีชกช่องทำหมดแล้วเอาว่าวันนี้ไม่ต้องดูสูตรก็ได้มาดูความน่ากินของมันพอนะครับใช้สามชั้นสไลด์แป้งทอดกรอบจบเลยชูรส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 แล้วก็ชูรสจบให้มาเล่นนะครับใช้น้ำปลาหน่อยได้มาสามชั้นสไลด์ไปซื้อมาเลยเดี๋ยวนี้มีขายทุกที่ลุยเลยนะ
ไป
เราไปอย่างเร็วเลยนะวาบเขาให้แต่จะทอดให้เป็นแบบเหมือนแบบกินแกร็บแกร็บแกร็บเลยอะน้ำปลา ช้อนหนึ่งก่อน พอไหมอีกสักช้อนหนึ่ง ฝาเขียวนิดนึง ชูรส เอาเยอะเอาน้อยแค่ไหน
แน่น
แน่นๆเลยอะเฮ้ยโอ้โหไอ้ฉันเอ้ยโอ้โหไม่อร่อยได้ไงวะรสดีสักนิดนึงเพิ่มความเค็มเข้าไปอีก เบรกแตกไงพริกไทยเยอะหน่อยชอบ เท่านี้จริงๆนะครับผมเท่านี้จริงๆไปครับขออนุญาตใช้มือนะมือล้างแล้วเมื่อวานวันนี้ยัง <laughs> เราจะทำการแยกมันออกจากกันนะโดยใช้แป้งทอดกรอบนะครับมาเราโรยแล้วเราเขย่า อย่าให้มันแตกตัวจากกันนะ โรยแล้วเขย่า เริ่มแตกตัวจากกันแล้วเริ่มแตกตัวจากกันแล้วเอาว่าทุกอนูอ่ะ อันนี้แดกแป้งหรือแดกหมูครับพยายามให้ทุกอย่างมันแห้งนะมันจะได้เป็นเบรกแตกของจริง โรยแล้วเขย่าโรยแล้วเขย่าไปเลย โอ้โหสุดยอด ผมเห็นเดี๋ยวนี้คนน่ะชอบไปทำไอ้เดี๋ยวนี้นะคอนเทนต์คือแบบพวกอะไรนะ ไอ้ กูว่ากูกินเหล้าเยอะไปหน่อยแล้วตอนนี้สมองเหล้ามันกินสมองกูไปแล้ว ก็ช่วงนี้เห็นคนชอบเอาคอนเทนต์ไปทำพวกแบบว่าหม้ออบลมร้อนอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวเราทำบ้างไหมดีไหม
ลองไหมลอง
แบบเมนูจากหม้ออบลมร้อนอะไรเงี้ย
สองสูตรไหมล่ะ
อะไรนะ
ลองสองสูตรมาชิมกัน
หมายถึงเมนูนี้เหรอ
ลมร้อนกับทอดอ่ะ
ขี้เกียจไปตั้งหม้อแล้วทอดแม่งเสร็จแล้ว
ถ้าถามทำไมเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าคลิปหน้าไง
อ๋อ
น้ำมันร้อนยังอะกล้องลองดูดิเอามือจิ้มเข้าไปดิ
ไม่ค่อยนะดู
เฮ้ย แล้วผมเห็นในเน็ตเขาทำกันเว้ยไม่รู้ได้ผลจริงป่ะนะเดี๋ยวผมจะลองทำนะเขาเอาแป้งลงไปในนี้ด้วยเว้ย
ทำไมอะช่วยอะไรได้
ไม่รู้เหมือนกันมันบอกเขาจะมันจะไม่ติดกันเขาว่าอย่างเงี้ย
หรอวะ
ลองดู เราถือว่าเราเชื่ออินเทอร์เน็ตเลยนะตอนเนี้ย ลองดูเว้ย จริงเปล่าวะไม่ใช่น้ำมันกูเสียหมดนี่เลยนะบอกให้คน เรามาดูกันครับว่าความรู้จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าสำหรับเมนู3ชั้นเบรกแตกครับผมไป เลย นี่ทอดกินทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยวันนี้คนเยอะนะครับกับแกล้มเยอะหน่อยละกัน เพื่อนๆอยากกินเมนูอะไรเพื่อนๆบอกผมได้นะผมจะทำให้กินทำให้ดูเร็วๆนี้จะมีเมนูใหม่ออกด้วยที่ร้านเพียบเลยโอ้โหดูดิน่ากินไหมเขาบอกว่ามันจะไม่ติดกันมันจะไม่กระเด็นแล้วมันก็จะกรอบกลายเป็น3ชั้นเบรกแตกเลยเฮ้ยจริงเปล่าวะ เราจะมาลองพิสูจน์กันดูนะครับสำหรับสูตรจากอินเทอร์เน็ตหน้าตาดูดีนะหน้าตาดูโอเคผมดูทรงแล้วนะซื้อหมูสไลด์มาไงใช่ไหมกูว่ามันหดเหลือแค่แบบเป็นแคบหมูแน่เลยกูดูแล้ว
หมูกระจกสุดท้าย
หมูกระจกแน่เลยแต่ก็ถือว่าเป็นแป้งบางๆนะก็ไม่เป็นไรนะแต่จริงว่าไม่กระเด็นเลยเว้ยไม่กระเด็นด้วยแล้วก็แบบ พูดถึงแม่งกระเด็นเลยกำลังพูดดูดีอยู่เลย <laughs> มาลองดูว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะเว้ย อะไรวะแม่งดูจากอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยสูตรเนี้ยกระเด็นเหมือนเดิมอะ <laughs> เราจะทอด2ครั้งนะตามที่เราดูอินเทอร์เน็ตเลย ว่ามันจะกลายเป็นแบบเหมือนแคบหมูเลยอะ3ชั้นเบรกแตกนะจริงหรือเปล่าไม่รู้เว้ยแล้วรอบแรกเราขึ้นก่อนนะก็คือผมรู้สึกว่ามันเริ่มแห้งอะนะผมก็จะเอาขึ้นไว้พักก่อนพักสักประมาณสัก4วันแล้วค่อยมาทอดอีกทีหนึ่ง <laughs> นานไป5 นาทีก็พอให้มันหายร้อนอะไรอย่างเงี้ยหมูน่ะหายร้อนแน่แต่กูเนี่ยไม่น่าจะหายร้อน
แล้วเหมือนเดิม
<laughs> ร้อนเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะลงกระทะแรกนะที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะดูดิว่ามันจะกรอบเหมือนแคบหมูหรือเปล่าเชื่อชาวเน็ตได้ไหมแค่นั้นเองเชื่อชาวเน็ตได้ไหมรอน้ำมันฮีทอีกนิดนึง แต่งงเหมือนกันนะนั่งดูเขาอะเอาแป้งลงไปในน้ำมันกูงงมากเลยชีวิตเกิดมากูไม่เคยเห็น
สรุปแล้วก็ไง
กระเด็นเหมือนเดิมกูกำลังถามว่ามันช่วยอะไร
น้ำมันเจ๊งด้วย
<laughs> น้ำมันยังพอได้มาตกตะกอนอะไรเงี้ยครับน้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับไป วาบ เรามารอดูกันว่ามันจะรอดไหมครับเราเอาแบบว่าเรากลับมาดูในแบบของเรานะคือถ้ามันยังมีฟองอยู่นะผมคิดว่ามันจะกรอบไม่สุดแต่ถ้าเกิดมันไม่มีฟองแล้วแสดงว่ามันไม่มีตัวของความชื้นอ่ะมันอาจจะกรอบสุดเลยเพราะฉะนั้นเรารอให้ฟองหายสักนิดหนึ่งตอนนี้ฟองเริ่มหายหมดนะเราจะเอาขึ้นแล้วผมว่าดูจากรูปทรงแล้วกรอบ หรือไม่ก็ไม่ <laughs> ไปลงไปเลย วับพอให้ เจอกันคลิปหน้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้ชิมตอนแรกคิดว่าไม่ work ไปไปมาแม่งคือแบบ work สุดๆตามชื่อเลย3ชั้นเบรกแตกของจริงเป็นเล่นไปคุณดูดิความน่ากินของมันนะ มาดูนะว่าความกรอบมันเป็นยังไงนะชิมให้ดูก่อนเลยชิ้นนี้โอ้โหดูดิ ดูครับ
กรอบจัดอิ่มปะเนี่ย
โอ้โห กล้องทนไม่ไหว
กรอบจริง
เฮ้ยสูตรจากอินเทอร์เน็ตขอบคุณมากครับโอเคเลยสูตรนี้ไม่เคยทำนะผมอะสุดจัดว่ะโคตรกรอบเลยทำขายเลยเนี่ยพูดจริงมาเดี๋ยวขอจ้ำกับตัวซอสพริกศรีราชาซะหน่อยนะลองดูครับปั๊บ ดูดิ ไปครับ โอ้โหหลดหยด เบรกแตกของจริงสูตรนี้ work เลยนะคุณไปทำขายได้นะมาจิ้มแจ่วของเราดีกว่า โอ้โหดูดิ ไปครับ สุดยอดครับสูตรจาก TikTok ไปเห็นมาไงไอ้วิธีเอาแป้งลงไปในน้ำมันเนี่ยผมเป็นคนทำนานแล้วแหละแต่ผมไม่เคยทำสักทีนะ work ว่ะใช้ได้เลยผ่านเลยสูตรนี้ให้ผ่านโอ้โหแล้วมันเหมาะกับแก้มเย็นๆนะมันไม่ใช่เหล้าเบียร์ไม่ใช่เก๊กฮวยเย็นๆนี่ผมไปหมดแล้วกูสมองร้อนเกินไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ไปแล้วไปหมดแล้ว
ชื่นใจจริงๆสุดยอดเลยครับวันนี้สำหรับ3ชั้นเบรกแตกนะเพื่อนๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะคอมเมนต์ด้วยนะเพราะมันจะเปิดการมองเห็นให้ผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ